วันนี้เราไปส่งรถสามล้อแชมป์รุ่นใจแอนนะคะ ที่กรมประมง เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าวันนี้ลูกค้าจะเอารถเราไปใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ผมทวีสิทธิ์ปัจจุบันนี้ก็ทำงานอยู่ที่กรมประมงนะครับ
ลองขับรถมาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่เมื่อกี้
จากการทดลองขับนะครับ สภาพการใช้งานก็เหมือนอมอเตอร์ไซค์ทั่วไปปกติ แต่ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของการบรรทุกน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ แล้วประโยชน์ในการใช้สอยก็จะมากกว่ามอเตอร์ไซค์บ้านทั่วไปนะครับ
อันนี้เอามาใช้ยังไงคะ
ในกิจกรรมนะครับก็จะเอามาใช้ในการลำเลียงพวกอาหารสัตว์น้ำแล้วก็ใช้ในการลำเลียงลูกพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ
พื้นที่ในการใช้งานเยอะไหมคะหมายถึงว่าระยะในการใช้งาน
ระยะต่อวันก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองกิโลครับ
ก่อนซื้ออะค่ะพี่ได้ไปดูของค่ายไหนหรือว่ายี่ห้ออื่นบ้างไหมคะ
ไม่ได้ไปดูของที่อื่นมานะครับ ก็เห็นตลาดทั่วไปนิยมใช้ตัวนี้กันอยู่ ก็เลยลองไปดู ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่คิดว่าก็จะตรงกับงานที่เราจะใช้นะครับ ก็เลยเลือกตัวนี้เข้ามาครับ
ใช้สามล้อนี้ดียังไงคะ
ประโยชน์ก็คือเหมาะกับการใช้งานนะครับ คือสามารถบรรทุกสัมภาระหรือว่าสินค้าได้มากกว่าปกตินะครับ ตัวนี้ก็สะดวกในการใช้งาน ความคล่องตัวอะไรพวกนี้ การเข้าในพื้นที่แคบ หรือว่าขนของไปจำนวนทีละเยอะๆ มันก็สะดวกกว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะไรพวกนู้นนะครับ
ธุรกิจไหนที่สนใจอยากจะใช้สามล้อแชมป์นะคะโปรดติดตามทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ